เราจะไปชมหลวงพ่อคูณกันอีกหนึ่งรุ่นครับผมไปกันเลย นี่ก็คือหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งรุ่นครับผม ที่เป็นที่ได้รับความนิยมของพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเนาะครับเนาะ รุ่นนี้คือรุ่นเพื่อชีวิต ก็จัดสร้างขึ้นโดยแอดคาราบาวแล้วก็คุณพยัคฆ์คำพันธ์ครับผม ข้างหลังก็จะเขียนว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธ มีต่อโค้ดเลขห้า ฉลองรอเก้าครองราชย์ครบห้าสิบปี เหรียญนี้ก็รายได้ไม่แน่ใจนะครับว่ารายได้ทั้งหมดนี้มอบให้พ่อหลวงรอเก้านะครับเนาะในในวาระครบรอบของราชย์ครบรอบห้าสิบปีครับผม การดูพระเหรียญหูเจาะนี่สำคัญครับผม หูเจาะนี่จะต้องเรียบร้อย นี่ครับหูเจาะจะมีรอยปลิ้น แล้วก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าเป็นไปได้ก็เห็นไหมครับในตามขอบก็จะมีรอยปลิ้น นี่ครับอันนี้คือจุดสำคัญของการดูเหรียญเลยครับ รูเจาะจะไม่ใหญ่ครับรูเจาะจะเล็กๆถ้าเป็นเหรียญแท้ๆนี่ครับถ้าเป็นรูใหญ่ๆนี่พยายามหลีกเลี่ยงออกห่างนะครับนะเพราะว่าเขาเอาอ่าบล็อกซิลิโคนออกมาปั๊มครับผมกะไหลก็มีความสำคัญครับ พระที่มีกะไหลกะไหลจะต้องแห้งๆครับไม่เปียกไม่ชื้น นี่ครับกะไหลนี่ก็พยายามดูก็เป็นองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งในการดูพระกะไหลนะครับเนาะกะไหลจะต้องแห้งๆนี่ครับพยายามดูกะไหลดูความเป็นธรรมชาติครับผมดูเหรียญก็ใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างรวมๆกันครับ องค์นี้ดูขอบข้างยากครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญเขากระไหลมาเนาะครับเนาะถ้าดูขอบข้างยากเราก็พยายามดูหูนี่แหละครับเนี่ยหูจะรูเล็กๆมีรอยปลิ้นนี่แหละครับอ่าจะต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีอ่ารอยอะไรต่างๆถ้าเราไม่สังเกตบางทีจะเป็นรอยคัตเตอร์เพราะว่าเขาเอาเหรียญแท้ๆเนี่ยไปปั๊มซิลิโคนแล้วก็เวลาเขาเอามาปั๊มเป็นพระขอบปิ้นเนื้อปิ้นมันเยอะเขาจะเอาคัตเตอร์ตัดมันก็จะเห็นรอยคัตเตอร์ครับผมนี่ก็คือหลวงพ่อคูณรุ่นเพื่อชีวิต ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมชมชอบของพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะนำเหรียญสวยๆพระสวยๆมาทำคลิปให้ดูให้ชมอีกครับขอบพระคุณมากๆครับผม